มันคือเป็นฝืดๆข้อจังสิเป็นคือเป็นเสียงบ่ดีแท้
ก้อยใส่หยังก็บ่ได้ดอกใหญ่รุ่นนั้นเห็นของเขาซ้ำเห็นบาดทะยักกันละ
จะดูถูกจะดูถูก รุ่นนั่นละเป็นตาฮัก หยอดตู้ดูดูดอกรุ่นนั่นก็ได้ รุ่นผู้บ่าวทั้งหลังก็หยอดเทละร้อยผู้ใดว่าจะลงไปเปลี่ยนสุดก็อยู่ก็บ่ค่อยขึ้นมานะ <laughs> ผู้บ่าวอยู่เราปลาบอกม่วงนี่ดี เทละร้อยเทละร้อยไหม แต่ว่ากันไปดูมันสิมีลูกซะบุ <laughs> จะเล่นสุขทุกท่านชลาการเฒ่าแก่ อาโจกมาให้เด้อ แกนชะกันหนุ่มน้อยที่คอย จองมานั่งฟัง เอามาคือไม่หมอลำผู้ชายเถอะคือว่าใส่กระตาเขาเถอะ ลังถ้าผิดพลาดพลั้งไปก่อนอย่าโหดัง คอยบอกเจ้าประกาศแต่โดนแล้วเจ้าของหาง่วงง่วงพอแห้งเดี๋ยวดีเขาเฮี้ยนบ่ได้ เบอร์โทรเมียกับบ่มีน่ะแบดเบิด
ของหลาน
ของหลานตี ลืมเราลืมอยู่ใส่ร้านยิงปืนบ่ ร้านตะบกฮุงบ่แม่นเด้อคนละอันเด้อ ในบ้านเพิ่นบ่บอกว่าลืมอยู่ร้านยิงปืนว่าซั่นเอา ขึ้นให้ละเด้อ ลังเธอผิดพลาดพลั้งอภัยก่อนอย่าโหดัง รอถ้าฟังตอนเด็กสิเลิกผ่านลงสางหอมจะนั่งมีแนวอ้างของดีนางก็มีอยู่ผ้ากันขวดมองไว้ผู้สายยม บ่ค่อยดี ละเรื่องสิลำในมือนี้แม่นโคตรมวนสวนสนุกย่านผู้ฟังเพิ่นลืมลุกบ่ห่วงนอนลืมแจง เปลี่ยนไม้ก่อน มันคือเสียงใหญ่เป็นตะของใหญ่แต่ ผู้บ่าวสองบ่าวนะนั้นนามาพี่ เป็นตะเบิ้งเป็นตะคืดเป็นตะหยังน้ำเขาบ่ นี่แม่นบวชแล้ว <laughs> ของไม่แข็งกะขอให้จัดการสา จัดการสาแต่หัวคำ ได้ผลวะ เอิ้นผู้เดียวได้สอง เขาก็ว่ากูเห็นหีซ้ำเห็นบาดพยัก <laughs> อีหยังคือตอดเขาตอดเขาแต่ทิศ เอากันมีไฟกับสายเพิ่งคักๆโลดภาษาหีบ่ได้ซื้อพ่อบาทดอก <laughs> โพดพ่อเนาะ ไฟสายก็ซองเงาบ่เห็นหีเขา มันเบิดทานเบิดแบดเกิดจักชาติได้ไหม ของไปแข่งกะขอให้จัดการสาจัดการสาแต่หัวคำละเมาแต่มักหมอลำเมาแต่มักหมอลำไฟ อารมณ์ผัดสีคาง จัดการงานโอ้ยยังเงินยังเงินยังมาเถามา เอ้ยเจ้าจังได้มาดีคักแท้มาดีคักแท้
พี่ไอ้เจ้าพ่อมีข่อยยักสิบยักเศร้าบ่พี่ไอ้
เอา พี่ไอ้ให้น้องเฮาน้ำแน่เท่านี้ เบิดแล้วว่าฉัน ทายางมันคือคนขายตองเถอะเนาะ ขายตองก็สิของตายเป็นสันตัว อันนั่งถึง แล้วจังมาเอ้ยโอ้ย โอ้ย เล่นไพ่เสียเมียมี สูง เอาไว้นี่เงิน โจกมา จะไปถือโดนแนวกินบ่แม่นแนวท่า มา เมื่อข่อยลิ้นข่อยล่องลิ้นมึงดู โอ้ยปากขวดก็น้อยให้น้อยขาด มา สัพเพสัพตาสัพที่เป็นเพื่อนทุกข์ <laughs> เอาลิ้นมา โอ้ย กับแก้มมีกับบ่ให้ซีมน้ำเนี้ย เสียงอยู่เสียงกินเนาะที่ละวัด มัมเอามาแก้มจะค้ำเนี่ยน่ะนะมัม เป็นแต่เสียบให้
มัมเอ็น
มัมเอ็น
มัมเอ็นตัวใหญ่
แบบไหน
นี่เด้ ทั้งนานี่ก็มีนี่มัมเอ็น <laughs> แต่ว่าช่วงสีอยากแห้งแน่จักหน่อยอันตากล่มเบิดมือแล้วมัมลกขนแล้วจังค่อยกินได้
ลกขน
ลกขนสักวันจังกิน
เอ้ย โอ้ยจะว่ารุ่นนี้มัมเอ็นตัวข่อยเฮือน ไอ้เทียดว่ามันมัมหลอดติ อันนี้มันจังมัมไง เอ้ย เอาบายบัดสองแล้วแหละปันชีเด็กน้อย แม่นมัมให้แม่นหำไหลทิศ โอ้ยเป็นตาหากให้ ล่างออกบนน้อมือบัดนี้หามึงเอ้ย สุราเรากินเมาเราเว้ามวนกินบ่เฮ่บ่ห้องมันเสียแปลงผู้เพิ่นทำมาแสดงพ่อสมบูรณ์โอ้ย
นี่ละบักน้อยแน่นใน
มันคือปวงใส่เงียขี่กระเดียหลวงพ่อเถอะนี่ <laughs> แม่นเฮ็ดเป็นตะลิตูนเนาะเฮ็ดออดปอดอยู่หามึงเอ้ย เดี๋ยวค่อยซิมก่อน
มือกวางเอามาให้เทียมัน แต่ว่าจะกินทองงานพอผู้ใหญ่มื้อนี่
เป็นหยัง
โอ้ยมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มาเนาะผู้บ่าวผู้แพ้วก็นั่งเฝ้าอยู่หน้าหันมันสิได้ผัวนำเขาที่คือว่าบ่มีผัวย่ำเว้ากับผู้บ่าวผู้แพ้วเขาได้กินเหล้ากินยา เหม็นปากเหม็นยังเขาก็หนี
ที่
กินปากเหม็น กินตนกินโตเหม็นมันซึมออกน้ำเหี้ยน้ำหยังใหญ่งามตีนงามมือเหม็นแล้วก็ทำให้
แล้วก็ว่าเบิ้งพุ่นเต้นจนว่าวิ่นละทั้งพุ่น กินแต่ตะบายสามเท่าเดียวนี้ ซุ่มผู้ยาผู้ยิ่งเจ้าเห็นบ่ คือบ่เห็นเพิ่น เหม็น
โอ้ยเว้าจะใส่เจ้าก็เว้าเป็นเนาะอย่ามันก็แม่นแหละเจ้าบ่แม่นผู้ดมอ่ะ
ไผดมสัน
ตู้ข่อยเพีย
ก็จงดมต่อไป อาทิตย์เจ้าดมดูจนแขวร้อนเสียอาทิตย์
มันเป็นเอียบตัวนั้น
แขวทั้งหน้าเบิดแม่ คนแขวว่างกินน้ำร้องหี ลงไปจี้กันหีค่อยหน่อย
เอาละ
โอ้ยเดี๋ยวไปเสกคาถาก่อน
เจอ ล็อกหัวนั่นปฏิมือเศร้าฟ้าพุ่นเด้
โอ้ยเนาะ ยกสองขาหน้าขึ้นเปียง
พนมมือขึ้น
พนมมือขึ้นคนสิเสกคาถากันเมา
ยับไปอีก
เอาอีสมิงงำเงียบปิดบ่เกียบมันเหย ไปบ่เคยมันเมากินบ่เซามันหากอยากบ่อยากกูก็สิกิน
เอามาแต่ใส่เดี๋ยวนี้คาถาแม่
สุรินทร์พุ่นน่ะของเขมรบุญขังก็ยังนี่
ปาดโธ่
อีสมิงงำเงียบปิดบ่เกียบมันเหยไปบ่เคยมันเมากินบ่เซามันหากอยากบ่อยากกูก็สิกิน
อยากไปอยากกะสิกิน
บักเหลียงติ่งลิง
มันบ่มีดอกเหลียงติงลิงมีแต่บักใสติงลิงนั่นละ
มื่นบ่ตา เหลียงคือใส
เหลียงว่าใหญ่ เอา
นี่ละบักเหลียงติ่งลิง
เหลียงเออเฮ้อ
เหลียงเออเฮ้อน่ะขี่หลวงพอ
อ้าว
เหลียงห้อยๆขี่เน่นน้อย ยังไงให้กับจีขี่แม่ซี่โอ้ยหนีแน่นะ
อันนี้ก็ซอดีคือกัน ย้ำมาพี่
บักเลี้ยงติ่งหลิงมึงจะสิงตากูคันกูลุกขึ้นได้กูสิไงคอมึงอีสมิงงำเงียบโอมสะโหมติด
เฮ้ยน้อห่วยเป้าไปทางนาพุ่นไปยังพุ่น
เอาเป้าไปอย่างทั้งนั้นมันโมเมนคาถาค่อยแข็ง
เอา จักแล้วเฮาจะเจ้าสวงเจ้าพุ่นเป้าใจผู้เบาเสียเหลียงน้ำพุ่นพุ่นใหญ่พุ่น
เอาจะข้ามกัน โอ้ย เสียเลี้ยงนะพวกอ่อนตะขวาขาดอกค่อยก็อ่อน โอ้ยถือไปจักบาทเนี่ยเช็ดจมูกก่อน มา โอ้ยจะเป็นเห็ดทรมานเนาะ
แซ่บว่าใหญ่
แบบสติแซ่ๆคือเหนียวข้วยละ
เอา มันเป็นหวานจ่วยวะ
หวานสติ ทั้งขมทั้งแช่นั่น
อ๋อมัน
ก็ย้อนเท่านั้นเดินหามขาซีขาเหรอแม่
บัดได้แท้มันเป็นหวานเป็นยาตัวนี่เนาะแม่นบ่ไอ้ทิศหวานเป็นล่มขมเป็นยาตัวนั้น
โอ้ อ๋อขมคือเข้าอะไรใช่ไหมหวานเถอะ
เจ้าจะไปหยิบไหมอมใหญ่ๆหรอก
ฮะ อมใหญ่ๆเลยสิ
เออ โอ้ยอมไปหาสัตว์แตกอ๋ออื่นห่วยเนาะ อื่น อื่นไปเดิน อ้าปาก
อ่ะโอ้ย
แมงเบียงนี่ไปจับห้อยเหี่ยวมาพัฒนาล่างมืออยู่ใหญ่
หามเอ้ยงุ่มปากงุ่มข้างกูคักเนาะ สุราเหล่ากินเมาละข้อลง สัตว์ลงสามสี่กงใจกวางดังน้ำของ
มึงเตี๋ยวกูล่ะ เงือดคนอยู่นี่
สามอมจะได้มาบ่เทียงคักแท้บัดนี้
จังว่ามึง
บัดนั้นว่าคาถาดีปะนะเททัดทัดทัด
ถ้าว่า ข้อยก็สงสัยอยู่นี่ล่ะ
มันเป็นได้ใหญ่
อมที่สามออกห่อนท้องวาบวาบ
เอ้ยมันไล่เลียดไล่ล้มเจ้าตัวนั้น
มันบอกห่อนตัวท้อง มันออกห่อนห่อนนี่มัน
แม่มึง ปาดออกห่อนห่อนนี้บ่แม่นใหม่หมอยจบกันแล้วที่สัญญา
เข้าไปนี่ก็ได้
ละมันออกห่อนหีเนาะ
เป็นแต่กินอีกบ่เนาะ
กิน
สุแล้วเหล่ากินเมาแล้วคว้าลงสันลงสามสี่กงใจกว้างดังน้ำของ เกิดหักเพียกน้องเบาต่ออยากคอจ่าเห็นผู้ใส่ไก่มาวนคออยากคอเมาเห็นผัวเขาห่างใหม่ไก่มางามสง่า
ใหญ่ที่แรกเสียงเจ้าใหญ่เอ้ยบืนกังจังกังจังเด้
นี่
กินลงไปสามสี่อมงามสง่าปะนะเสียงลูกข้อกำลังมา
มันเป็นหวานเป็นยา
จะหือดูหลายมันน้อยกับไข่หีเจ้านั่นนะ
กินอีกก็
ขันเราสวงละยามหาง ขันเราสวงละยามหางมันวุ่นวายวูวีบ่มีเหล่ายาสักวันผู้ใส่ตายเบิดบานบ่เสียดายท่อเหล่าเฮีย หัวตายไม่เสียดายเท่าเหล่าหก ผู้ใส่ตายเบิดบานบ่เสียดายท่อเหล่าเฮียขันได้ตกหมู่เหล่าขันได้เข้าหมู่เมียลูกกับผัวอยู่บ้านลูกกับผัวอยู่บ้านสิกินขี่สร้างไม่มัน โอ้พ่อแม่นข่อยเมาติแม่ ข่อยก็ยืนบ่เที่ยงเอาหีออกตั้งหน้าทีลีทีลีเลยว่า ว่ามันสิเดือดร้อนฮอดผู้ใหญ่กล้วยอยู่ติฮะ
เมาจัง ลองเบิ่งใจแล้วครับพอพ่อใหญ่กล้วยตุลาน
เจ้าภาพอยู่ใส่รักษาหีซอยข่อยเด้อ
เจ้ามา
ต้องบ่ไหวดอกตอนนี้
เมาแล้วว่าอลากอะไร
แต่ว่ายังให้ตอนนี้รักษาเขาก็ย่านมันบ่ยัง
ยังอยู่ดอกใหญ่แล้วเห็นหยังบ่ได้ดอกนอกจากใหญ่
มันเบาเป็นตะนักก็ยี่เดียมคือหมาน้อยใหญ่
เบิ่งทรงแล้ว
คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็จะคิดไม่ออก คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็จะคิดไม่ออก มึงอย่ามาหลอกซี่กูอย่ามาหลอกซี่กูบ่ได้ซี่กูดอก มึงบ่ได้ซี่กูดอกเพราะว่าหีกูขาดกางเกงใน มึงอย่ามาหลอกซี่กูอย่ามาหลอกซี่กูเห็นไหมกูยามเย้เย้เย้
โอ้ยจะมาเพ่งหยังดอกเฮ็ดให้กูยำปะนี่ไหม
โอ้
เติมเอามาเต
ก็เป็นจังิซี่ด้วย
มเอามาเติมซะก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่มโย้กมัน
เอา เด ยมันงานสุดท้าย <laughs> สมองใหญ่คักหลาย
อุ่น
ยินเมื่อนี้ก็หาเสียคนเบิดบ้านจนตัว
ใหญ่ ทดลองงานซะก่อนก่อนสิไปเบิดบานก็ได้ทดลองงานกับเสียขาวซะก่อน
ย่างเดือน11หอมกินกวางทอง พอเดือน12เปลี่ยนจากกวางทองไปเป็นแม่โกง พอถึงเดือนยี่วิสกี้เราก็เริ่มถอยลง ตกเดือน3เล่าข้าวเล่าลง แห้งขอดตลอดยาดอง พอเดือน11พี่ให้สัญญา ส่วนหอมกินหมา วันตาหอมกินไม่ลง พอถึงเดือนยี่พี่ชวนกินขี้หอมก็กินไม่ลง เหตุไฉน น้ำใจพี่ชายช่างกินลงทั้งหมาทั้งขี้ โอ้ยเนาะ สิ้นชาตากูก็สิมาพอแต่จังสี่ละ อันใหญ่ๆแข็งๆใหญ่ๆแข็งแรงน้ำเขาก็สิบ่พอดอก
ใหญ่จากบาทแน่นะพอ
โอ้ย แต่เมาตอนนักขี้ไก่เดียม แขวบ่มี
ไม่อีกแล้วใหญ่ เอาเซ็ตปากน้ำปากน้ำข้างเซ็ตออกเนี่ย
อ่ะ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อพ่อจะเป็น มันเป็นของบดีบอกเขาเฮ็ดอันนี้บ่แม่นเฮ็ดไปทั่วได้แม่เฮาเฮ็ดเป็นคติเด้
แมนแมนอยู่ใหญ่บัดแมน
เฮาสอนลูกสอนหลานทางอ้อมเด้
มีสาระบัดเนี่ย
ว่ามีเงินมีทองจะให้เขาไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์แล้วบ่มีประโยชน์จักอย่างแซ่บก็บ่แซ่บ
คือ
ซื้อนมซื้อเนยซื้อน้ำโคกน้ำสไปกินแซ่บกว่านี่อันนี้บ่แซ่บบ่แซ่บ โอ้ย ขวด70 80 พุ่นนี้อยู่น้ำงาน
เอามาไว้เนี่ยถ้าว่าแซ่บก็ได้
ขายถือแน่ไข่ดิ มันขวดละบาทก็บ่ซื้อบ่แซ่บบ่แซ่บ ยาธาตุสีตาขี้เล่น
แม่บ้านด่าเป็นประจำ มันเบิดแล้วยายเอาบัดเนี่ย
ไอ้ทิศคอยพิษเบียร์คือใดดอกไอ้ทิศเก่ามุนมันให้คอยนะ กูเห็นหีซ้ำเห็นบาดพยักแล้วนะ เอามานี่ยังติดกระงอนนี่เนาะ
เฮ้ย
ละว่ามันคาถาคอยติด <laughs>